สวัสดีครับ ช่อง YouTube นักบุญ phachim ครับผม เอาเป็นว่ามีของอร่อยที่ไหน ผมก็จะพาไปชิมที่นั่นครับ YouTube ช่องนักบุญ phachim เดินทางมาตอนนี้ก็ถนนบางนาตราดครับผม จะพามาชิม ของข้างทาง รถพ่วงไก่ย่างส้มตำนะครับผม อร่อยอร่อยกันว่ากันไปของอร่อยมีที่ไหนนักบุญ phachim จะพาไปชิมที่นั่นครับผมครับก็ลองดูกันครับกับสภาวะเศรษฐกิจที่ ย่ำแย่ครับผม ครับหากชอบคลิปนะครับขอคนละหนึ่ง subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube นักบุญ phachim ครับ ของอร่อยที่ไหน เราจะไปชิมกันที่นั่นครับผมครับ ก็มาก็นี่ครับรถเข็นที่ผมแวะมากินแล้วก็ไก่เขาอร่อย ของสดใหม่ไก่อร่อยครับผมว่ากันไปนะครับ อยู่ถนนบางนาตราดครับผม ผมผ่านมาที่ไรก็ขอให้ได้ผ่านมาก็แวะชิมแวะ อะไรก็ว่ากันไปครับ ของอร่อยมีที่ไหนเราก็จะแวะชิมกันที่นั่นครับผม ครับ เดี๋ยวจะใส่แมสซะหน่อยนะครับเดี๋ยวคุยกับพ่อค้าก่อน เดี๋ยวค่อยมากินกัน ใส่แมสก่อน นี่ครับ นี่นี่เดี๋ยวพ่อค้า พ่อค้าคนขายไก่ย่าง ฝีมือจ้ำซองมาก ปากอย่างดีนี่ปลาย่างครับที่ปลาย่างโอ้โห ถนนบางนาตราดครับ เขาจะประจำอยู่เนี่ยเนี่ยซอยที่เขาอยู่บางนาตราดยี่สิบแปด เขาจะขายพวกไก่ วันนี้ผมจะชิมอะไรดี นี่ไก่ย่างใหม่ๆนะครับใหม่ๆ ก็ เขามีพวกปลาพงปลาเผาด้วยฮะ นี่ปลาเผา ปลาเผาย่างเกลือเท่าไหร่หัวหน้า ห้าสิบบาทตัวละห้าสิบบาท ตัวใหญ่เริ่มเลยครับ อันนี้เขาทำดี ส่วนไก่เนี่ยไม้ถูกครับนี่นี่ไก่ใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย เนี่ย ของเขาทำดีด้วย แต่นี่ที่ผมชอบมากที่สุดคือไอ้ตัวนี้ฮะ ที่ผมชอบมากนี่นี่นี่ผมชอบตัวนี้ ผมชอบอันนี้ ก็เป็นสไตล์การกินแบบ ของข้างทางอะไรอย่างเงี้ย ผมเอา ส้มตำครับ นี่นี่มาดูฝีมือการทำส้มตำของเขา พ่อค้าพ่อค้าหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ค้ามีคนเดียวแต่มีลูกด้วยมันก็เลยต้องจำเป็นต้องเลี้ยงลูก ผมสั่งส้มตำไปแล้วครับเขาตำส้มตำอร่อยแต่คือ มีกล่องโฟมไหมครับ ใส่กล่องโฟมให้ผมด้วย ก็ก็ตำอร่อยนี่ก็มีลูกค้าแวะมาก็เป็นแท็กซุงแท็กซี่ก็ว่ากันไปแวะมาชิม เนี่ยร้านเขา ขายข้างถนนแต่เป็นเศรษฐีแล้วอ่ะเออนี่
ตัวเป็นเพจยังตัวนี้บอก
อ๋อใช่เพจ เพจนักบุญพาชิม ช่อง YouTube ด้วย มีคนติดตามแล้วสับตะไคร้ให้ด้วย เนี่ยฮะตาโคตรขยันน่ะโคตรขยัน ขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็มีรายได้นักบุญ พาชิมก็ขอขอบคุณมากนะครับอ่านี่พี่เขามาซื้อไก่อ่านี่ นี่นี่นี่พี่แท็กซี่ ซื้อไก่ เดี๋ยวเราจะดูกรรมวิธีการผลิตของเขา เนี่ยส้มตำเขาอร่อยมากเลยครับ คือผมยอมรับว่าคุณภาพ คุณภาพของสินค้าของเขาดีมากเลยใครผ่านมาถนนบางนาตราดยี่สิบแปดก็แวะมาช่วยอุดหนุนงานพ่อค้า เขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียทำมาหากินนี่คือคนขยันคนดีด้วยอีกต่างหาก ต้องส่งลูกส่งเมีย ส่งเมียทำหน้าเหรอ
ทำนมก่อนครับ
แซวเขาเล่นนะ ผมมาทีไรผมก็จะชอบแซวเขาเล่นเนี่ยเขาจะมีกล่องโฟมให้ดูหน้าตาน่าอร่อยมากแต่เขาทำอร่อยจริงๆเขาขายมาหลายปีแล้วแต่ไก่เขาสดผมยอมรับว่าไก่เขาคุณภาพ คัดมาอย่างดีนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันว่าของอร่อยมันเป็นยังไงเดี๋ยวนะฮะ ธรรมดามันมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยตรงนี้ จะวางกินตรงเก้าอี้นี่แหละ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้ฮะคือนักบุญพาชิมเนี่ยผมจะชอบบรรยากาศการกินไก่แบบนี้ มันจะอร่อยกว่าปกติ แล้วก็มันมันเหมือนแบบว่าเราอยู่ในบรรยากาศที่แบบเออ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับใครที่ว่าเป็นลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มาลองดูครับ ของอร่อยที่ไหนผมก็จะพาไปชิมที่นั่นแหละครับ ใกล้ๆที่ไหนเดี๋ยวจะพาไปชิมอีกทีนึง นี่นี่ดู ไก่ใหม่ๆแล้วร้อน อีกเท่าไหร่คุณน้า
หน่วยละสิบบาท
เออเอาเอานี่สอง เอานี่สอง เดี๋ยวไอเอาตัวนั้นเท่าไหร่นะ เออไอตัวนั้น สิบสามห้าโอเค ก็เราลาประมาณนี้ ก็งบประมาณมีอยู่หนึ่งร้อยบาทแต่ก็กินได้ในราคาร้อยบาท ของอร่อยจริงๆมันต้องกินข้างถนนอย่างเงี้ยครับมันถึงจะอร่อยแต่ถ้าไปกินตามร้านตามอะไรนักบุญพาชิมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่เดี๋ยวถ้ามีหรือมีรายได้อะไรก็เดี๋ยวจะพาไปชิมพวกชาบูชาบูอย่างเงี้ย ก็ก็ขึ้นห้างได้ถ้ามีทรัพย์สิน หน่อยนึง เนี่ยรถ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 แบบนี้คือ นี่แหละครับครับก็ลูกทุ่งก็รถต้องมีตรงมีตานมีแบตเตอรี่ด้วยคือแบตเตอรี่นี่คือเอาไว้อะไรเอาไว้เชื่อมไฟ เอาไว้เชื่อมไม่มีไฟเขาไม่มีไฟ ร่างกายต้องการไฟ พ่อค้าเขาคนตลกครับ ผมก็ชอบมากินกับเขานี่แหละเขาคนตลก เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู ชิมข้างรถเข็นไปเลย เอาชิมกันตรงนี้เลยฮะเนี่ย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 ผมจะชิมให้ดู เพราะว่าเขาขายเนี่ยขายคือตอนช่วงโควิดเนี่ยเขาเน้นขายแบบว่า ขายแล้วก็ ยังไงฮะ โควิด สิบเก้า ก็คือ save อ่าโอ้มาแล้วมาแล้วนี่ฮะนี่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  นี่นี่นี่งบประมาณหนึ่งร้อยบาท นี่ฮะนี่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  นี่ งบประมาณหนึ่งร้อยบาทก็ว่ากันไป หนึ่งร้อยบาทที่ เดี๋ยวผมจะ ชิมให้ดู ไม่อร่อยไม่ใช่แล้วครับ มากับนักบุญพาชิมละแต่นี่อ่าคือเป็นโต๊ะพิเศษ โต๊ะพิเศษครับโต๊ะพิเศษสำหรับคนพิเศษเท่านั้น เดี๋ยวผมหาข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวผม เนี่ยเขามีกระติกข้าวเหนียว กระติกต้องใส่ข้าวเหนียวนะไม่ใช่ใส่น้ำแข็ง
มีคนละครึ่งด้วยวะ
เอ้ยเจนี่เออนี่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 เขารับคนละครึ่งด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาไม่รับนะคนละครึ่งเนี่ยเขาเอาอยู่แล้วล่ะ คนละครึ่งอ่ะ คือคนละครึ่งของลุงตู่ก็ใช้ได้นะแต่ขอ มันใช้ได้ไม่กี่เดือนนะมันไม่กี่พันบาทแต่ถ้าลุงตู่แจกมากๆก็คงดีนะลุงตู่แจกสักสี่ห้าพันอะไรประมาณนี้ แต่ลุงตู่ก็คงไม่มีมือแจกแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถ กระถูกสุขาลักษณะอนามัยฮะ ก็ว่ากันไปกินกันไปตาม ตามเหตุ ก็ นักบุญพาชิมมา เนี่ย ผมจะชิมให้ดูว่าคือของ ของอร่อยมันต้องกินข้างทางครับแต่จริงๆมันเป็นความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะนี่นี่นี่ไก่ ไก่ใหม่ๆ รสชาติอร่อย เป็นไงคนคนละครึ่ง คนละครึ่งไอ้ลุงลุงตู่ให้น้อยนะคนละครึ่งนะ น่าจะให้สักห้าพันนะ <laughs> มีทุกอย่างครับ แต่มันแล้วแต่คนชอบมันก็จะมีพวก หัวใจนี่ก็อร่อย แต่ของเขาสดจริงๆผมยอมรับว่าคือผมแวะมากินทีไรก็สด นี่ฮะส้มตำ นี่นี่นี่ นี่คือส้มตำฮะ คือของเขามันอร่อยจริง นี่นี่ สุดๆครับ คือถูกหลักอนามัย พ่อค้า พ่อค้าเขา คนขยันนะฮะ ผมชอบสนับสนุนคนทำมาหากินนะแต่ผมไม่เก่งไม่ค่อยเก่งค้าขายเท่าไหร่แต่ผมเก่งพูดมากกว่าก็เลย เป็นนักกินนะจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ นะครับ อืม ไก่นี่อร่อย คืออาหารนะ มันกินที่ไหนก็ได้แต่รสชาติเนี่ยมันจะได้ยังไงนะนี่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  อืม ที่ไฮไลท์มากคือคือผมชอบไก่ครับ ไก่อร่อยมาก รู้ไหมครับว่า ของอร่อยอ่ะ ของอร่อยมันจะหากิน หากินตรงไหน คือหากินยากครับของอร่อยแต่ถามว่าของอร่อยเราจะเจอเราจะเจอได้ที่ไหนแค่นั้นเอง สำหรับตัวผมนะ ผมเป็นคนไหนกินตรงไหนก็ได้ครับร้านหรูก็ได้แพงก็ได้อะไรก็ได้ แต่รสชาติก็ต้องอร่อยแต่ร้านหรูก็ต้องอร่อยด้วยแล้วก็ราคาค่อนข้างดีด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สุดๆครับ ผมว่าอร่อย ค่อนข้างอร่อยครับ เอาเป็นว่า ก็อร่อยนะครับ เนี่ย จริงความความสดของไก่นี่มันสดมาก อืม ลองยับอย่างว่าไก่สดมาก คือไก่ย่าง ไก่ย่างถ้ามันใหม่มันก็จะอร่อย รู้ไหมครับ เวลาผมไปกินของข้างทางเนี่ย ผมจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่มันแปลกอยู่อย่างนึงถ้าผมไปร้านอาหารดีๆเนี่ย ผมก็มักจะเก่งแล้วก็กินไม่อร่อยนี่นี่นี่ไก่สดๆนี่นี่นี่ อืมเพราะ ของดี ของดีของอร่อย ภาษาอีสานบอกว่าแซ่บมากแซ่บ ผมก็ดูอีสานเนี่ยครับ แต่อาศัยมาอาหารกรุงเทพนามมันก็เลย พูดแต่ภาษากลางมากกว่า อือ นี่ไก่เน้นๆ เนื้อไก่ใหม่ๆ เลือกเลยครับเลือกเลย เลือกเลยฮะ
อันนี้ไก่ว่า
อ่าใช่ใช่ฮะอ่าใช่ไก่ไก่ครับผมครับ น้องเขาถามว่าเป็นไก่หรือว่าอะไรเพราะว่า เลือกเลยครับ เลยเลยพ่อค้าพ่อค้าลูกค้าเนี่ย เนี่ยพ่อค้า ได้ลูกค้าเรื่อยๆพ่อค้าเนี่ยนอน ผมมาช่วยเรียกลูกค้า นี่นี่นี่ คือ พ่อค้าของดี ว่าอร่อยมาก พ่อค้าใจดีด้วยครับให้ยืมลูกค้ายืมถังน้ำมันพี่เขาน้ำมันหมดก็เลยให้ยืมถังน้ำมัน
ถังน้ำมันนี่เตรียมไว้เหรอ
เออ พ่อค้าไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยขายของเก่งก็เก่งมีน้ำใจหลากเป็นคนดีด้วย อืมอร่อยมากครับ กินอย่างเดียวไม่พอ เจอพ่อค้าเขามีใจด้วยครับ พ่อค้า พี่เขาน้ำมันหมดยืมกระป๋องน้ำมันไปซื้อน้ำมันมาเติม อ๋อ เราก็ได้เจอสถานการณ์ของอร่อยอร่อย อุ้ยผมขอประกาศเลยเนี่ยนะ ขายเสร็จผมขอประกาศด้วยนะ อร่อยมากครับ อืม อร่อย ของอร่อยที่ไหน เราจะไปชิมกันที่นั่นครับ ขอบคุณมาก อร่อยมาก อร่อยมากมาก
น้ำกิน ได้ไหม
อะไรก็ได้ครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ย ครับ ก็เอาเป็นว่าผมพามาชิมแล้ว ไก่อร่อยอร่อยของอร่อยข้างทาง ไก่ย่างส้มตำ ที่ผมชอบก็มีไก่ย่างตำแตงไก่ย่างส้มตำครับ ส้มตำนี้ต้องบอกตรงว่า สูตรดั้งเดิมของเขาจริงๆ อืม อร่อยมาก ก็ เอาเป็นว่าของอร่อยข้างทางนะครับถนนบางนา บางนาตราดยี่สิบแปดซอยยี่สิบแปด พ่อค้าไก่ย่างเขาก็จะขายอยู่นี้ครับ ถ้าใครสนใจแวะมาผ่านมามาช่วยอุดหนุนเขาของสะอาดอร่อยผมยอมรับว่าคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอาเป็นว่าก็ตามขอบคุณครับท่านที่เข้ามาดูแล้วก็ขอขอบคุณท่านที่ขับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับ เพจ นักบุญ phachim ช่อง YouTube นักบุญ phachim ด้วยนะครับมีของอร่อยที่ไหน ของแซ่บที่ไหนไกลแค่ไหน ถ้ามีโอกาสนักบุญ phachim จะพาทุกท่าน ไปชิมครับผม ครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ นะโมพุทธายาสาสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ